ดิอาซคว้าแชมป์แรกกับบาเยิร์นมิวนิกพร้อมโขกประตูนับหนึ่ง เมื่อคืนวันเสาร์ที่ สิบหก สิงหาคม สองพันยี่สิบห้า LuisDiaz ลงสนามกับบาเยิร์นมิวนิกเป็นนัดแรกในฤดูกาลใหม่ และสามารถโหม่งประตูแรกของเขาในเกมทางการ ช่วยให้ทีมเฉือนชนะสตุตการ์ดสองประตูต่อหนึ่งในศึกฟรานซ์เบคเคนเบาเออร์ซูเปอร์คัพ สองพันยี่สิบห้า ที่สนาม เอ็ม เอช พี Arena ประตูของดิอาซเกิดขึ้นในนาทีที่ เจ็ดสิบเจ็ด จากการเปิดบอลของเซิร์ชกนาบรี หลังโหม่งเข้าประตู เขาทำท่าดีใจชี้ขึ้นฟ้า เพื่อไว้อาลัยแด่เพื่อนรักดิโอโกโชตาที่จากไปในฤดูร้อนนี้ ก่อนหน้านั้นแฮร์รี่เคนยิงประตูแรกให้บาเยิร์นขึ้นนำในนาทีที่ สิบแปด ส่วนสตุตการ์ดตีไข่แตกในนาทีที่ เก้าสิบจุดศูนย์สี่ แต่ไม่ทันเวลา ชัยชนะนัดนี้ถือเป็นแชมป์แรกของดิอาซกับบาเยิร์นและยังเป็นช่วงเวลาสำคัญทางอารมณ์ที่เขาได้รวมความทรงจำถึงเพื่อนรักเข้ากับความสำเร็จในสนาม